Hello สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ Dạ xin chào nha, xin chào người Việt Nam nha. Dạ xin chào nha, hello nha. Hôm nay nha em có cái gì cho xem. <laughs> สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะหนิงนะไปซื้อนะคะ ไปซื้อของมาค่ะ ซื้อขนมปังฝรั่งเศสนะคะ นี่หนิงซื้อมา3ก้อนนะ มันจะแบบทรงเครื่องนะ วันนี้หนิงซื้อมา3ห่อ3ก้อน ขนมปังฝรั่งเศสอร่อยอร่อยนะคะ เห็นไหม นี่หนิงซื้อมา3ก้อน2ก้อนให้อิคิวซังเขานะคะ ลูกชายหนิงนะ1ก้อนหนิงนะคะหนิงจะมาโชว์ก่อนเลย1ก้อนนะคะหนิงซื้อมาทั้งหมด3ก้อนเนาะ เมื่อกี้ตลกมากเลยอะไปซื้อของนะ ไปซื้อของ ข้างในมันหนิงจะให้ดูนะคะ คือหนิงวันนี้หนิงทานเหมือนกันกับลูกชายนะ นี่โฆษณาให้bánh mì หมูเห็บหมูเห็บเหออีเอเบเห็บอะหมูเห็บอะมันที่ใกล้ๆร้านหนิงนะคะประมาณไม่ถึงครึ่งกิโลค่ะ ครึ่งกิโลประมาณเวลาเราไปนะ ขับรถไปก็5นาที ประมาณนั้นค่ะมอเตอร์ไซค์นะคะ นี่ข้างในนะคะ500เมตรเหรอเขาเรียกว่า500เมตรใช่ไหมข้างในมันก็จะมีหมูยอค่ะ ทุกท่านนะคะ นี่หมูยอหนิงซื้อมา3ก้อนเหมือนกัน วันนี้หนิงไม่อยากกินผักชีหรือว่าทุกอย่างนะ มันจะมีผักชีปาเต๊ะหรือมีทุกอย่างหลาย ๆ อย่างค่ะ คือวันนี้มีพริกมีอะไรทุกอย่าง คือวันนี้หนิงอยากทานแบบนี้เองนะ หมูยอนะคะ หมูยอนะ หมูยอเสร็จแล้วก็มีเกลือค่ะ เสร็จแล้วก็มีเกลือหมูยอพริกไทย ที่นี่เขาก็จะกินแบบว่าอะไรอ่ะเขาเรียกว่า bánh mì chả muối tiêu ภาษาเวียดนามนะคะ bánh mì chả muối tiêu ภาษาไทยของเราก็คือ หมูยอ กับเกลือ หมูยอlà chả lỗ nghe mọi người เกลือเกลือก็muối tiêu tiêu hạt tiêu ก็คือพริกไทยนะคะนี่ใหญ่กว่าหน้าหนิงเยอะ <laughs> ก้อนแบบนี้นะคะหนิงซื้อแบบว่าก้อนใหญ่นะ มันจะมีก้อนเล็กด้วยนะคะหนิงซื้อมาก้อนใหญ่ๆแบบนี้เลย ก็เลยมันก็จะแพงนิดนึงเนาะ ตกประมาณก้อนละเท่าไหร่นะ ประมาณ40 บาทเงินไทยเราเนี่ยค่ะประมาณนั้นนะ ก็คือหนิงซื้อมาไปไม่ไปเงงปลากายไปไม่ไป ก็คือเกือบร้อยใช่ใช่ เกือบ100 บาทเงินไทยนะคะก้อนหนึ่งก็คือ30หนิงซื้อมา30 กว่า30 กว่าบาทนะประมาณ40นะประมาณนั้นนะ นี่หนิงจะมาให้ดูนะคะ ของประเทศเวียดนามนะ เขาก็จะกินกันแบบนี้นะ ขนมปังฝรั่งเศส เขาจะกัดกินแบบนี้เลย แต่กรอบๆนะ ร้อน อร่อย อร่อยมากนะฮะ ที่ประเทศเวียดนาม อร่อยนะ ขนมปังอร่อยที่สุดค่ะ สมัยที่สงครามอะไรของเขาไม่รู้นะ มันจะมีพวก ฝรั่งเศสกับพวกอเมริกาอย่างนี้ใช่ไหมคะเขามา เขาก็แบบว่า มาที่นี่เสร็จแล้วก็สอนคนเวียดนามไม่รู้นะ <laughs> หนิงพูดผิดก็หนิงขออภัยนะ Bánh mì mũ hẹp nha mọi người. Tàu từng Lê Thị Hà. Cả คนที่เขาขายนะเขาบอกว่าไงรู้ไหม เขาบอกว่า <coughs> น้องคนนี้ไงเขามาซื้อขนมปังนะเขาก็นั่งแก๊ปมาอย่างเดียวนะอะไรเนี่ย <laughs> เขานั่งแก๊ปมาตลอดเลยคนที่เขาขายนะพนักงานเขาขายประมาณ 5-6-7 คนนะคะ ที่นี่เขาแบบ ว่าเขาทำ เขาเรียกว่าอะไรโรงงานทำผลิตขนมปังเลยอ่ะเขาก็ขายหน้าร้านเลยนะคะร้อนๆใหม่ๆสดๆทุกวันเขาขายตอนเช้าถึงตอนเย็นค่ะ วันละ2 ครั้งนะคะ ตอนเย็นก็คือตั้งแต่4 โมงเย็นเขาถึงจะขายนะคะ อร่อยนะ ไม่รู้ทานหมดไหม <laughs> Xin chào nha mọi người. ถ้าเกิดว่าคนไหนนะคะชอบหนิงนะทำคลิปแบบนี้นะหนิงก็จะมารีวิวให้นะคะอาหารประเทศเวียดนามเนาะ ชอบกดติดตามหนิงเสร็จแล้วกดไลค์ให้หนิงด้วยนะ ถ้าเกิดชอบนะคะเป็นกำลังใจให้หนิงเล็กๆน้อยๆนะคะ ลูกชายของหนิงค่ะ เขาก็ทานเหมือนกันนะคะ คิวซังเขานะ เดี๋ยวเขาจะทานอีกทีนึงใช่ไหมขนมปังคือไม่กรอบเท่าไหร่ละเสร็จแล้วเขาจะไปเข้าใน ไมโครเวฟของเขานะ มันก็จะกรอบๆอร่อยๆค่ะ Bánh mì mũ hẹp ở bên chợ Hóc Môn nha mọi người, kể cho mọi người nghe. Buổi sáng bắt cắp đi phải không? Em phải cần đi mua bánh mì, bình thường em đi mua bánh mì xong rồi mua hoành thánh cái bên đó, xong rồi mua bánh ngọt cái bên đó luôn. Em về phải không? Bữa nay em bắt cắp đi, em hỏi cắp chứ. Sợ là Tết là mấy họ sẽ là vừa cao tiệm của họ xe Grab á, này kia nữa. Em á kêu bằng gì? Mấy họ mới nói thôi lấy cái điện thoại đi chôn luôn đi, để lát mấy họ tới đó rồi người ta book cắp tiếp vậy mà. Người kia người ta không chỗ là bình thường á, em đi phải không? Đi là 16.000, về là 16.000, bay 2.000. Thì em cho họ chờ em khoảng cỡ 5 phút vậy á. Em cũng đi về, em cũng lên 50.000. Thì cái mấy ông bán bánh mì mũ hẹp và h i e p hẹp, mũ hẹp à. Ông tao bán bánh mì chỗ đó nè. Ông nói không, cô này á, em này á mà mua bánh mì không ngoài xe Grab mà. <laughs> Có xe nha, có xe ở kế bên đây này này này. Có xe mi lốt nữa ha, có xe ở kế bên đây để mà em xe em tàu vậy thôi. Em làm biếng lấy súng á mọi người, làm biếng lấy súng á. Nếu mà cái súng á phải đi sắt cái cây sắt á để mình lấy xe súng rồi đi nữa. Em sợ là bữa nay mùng cái gì 23 em tính mua cái mấy tổ cúng ông Táo nữa, em sợ chợ không muốn kẹt quá em không đi. <laughs> Thôi em bắt Grab đi cho rồi cho dễ. Ok nha. สวัสดีค่ะบ๊ายบายนะคะลูกค้าเข้าแล้วนะคะ ขอขอบคุณมากๆเลยค่ะคิดสิ่งใดขอให้สมหวังปรารถนาเฮงปังๆน้ำเลยนะคะอย่าสิ้นจบเดี๋ยวบ๊ายบายเนี่ย